ก็สำหรับข่าวนี้เองเนี่ยก็เชื่อได้เลยว่าน่าจะสร้างความตกใจให้กับใครหลายๆคนเหมือนกันนะครับผมเพราะเป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าประเทศปากีสถานนั้นในอดีตถูกตราหน้าว่าให้การสนับสนุนและถึงขั้นให้ความช่วยเหลือในการฝึกกองกำลังกลุ่มตาลิบันและมีรายงานว่าในช่วงของยุคปี 2000 สำนักงานใหญ่ของกลุ่มตาลิบันภายหลังจากการหนีเอาตัวรอดอย่างหัวซุกหัวซุนจากการยึดครองประเทศของสหรัฐพวกเขาก็เอาตัวเข้ามาอยู่ในประเทศปากีสถานแห่งนี้นี่แหละนะแต่ปรากฏว่าวันนี้เองเกิดสงครามการปะทะกันขึ้นบริเวณตามแนวชายแดนของพวกเขาเนี่ยที่มีความยาวรวมกันมากถึงกว่า 2,600 กิโลเมตรซะอย่างนั้นทั้งที่ปากีสถานเรียกได้เลยว่ามีบุญคุณต่อกลุ่มตาลิบันก็ไม่ใช่น้อยนะซึ่งตามแหล่งข่าวในอดีตเนี่ยภายหลังจากกลุ่มตาลิบันถูกโค่นอำนาจในปี 2001 พวกเขาได้มาอาศัยอยู่ในแคว้นบาโลจิสถานและเคียวตาต้าในเขตชนเผ่าของปากีสถานตามการรายงานหนังสือหน่วยข่าวกรองทางรัฐสภาอังกฤษและเอกสารข้อมูลของสหประชาชาติเนี่ยระบุว่าเป็นข้อมูลที่ถูกยอมรับและผ่านการคัดกรองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับข้อมูลนี้อีกทั้งยังมีข่าวลือที่เชื่อกันว่าปากีสถานนั้นให้การสนับสนุนทางด้านหน่วยข่าวกรองแก่กลุ่มตาลิบันทำให้ในยุคช่วงต้นปี 2000 ปากีสถานถือว่ามีอิทธิพลต่อกลุ่มตาลิบันมากที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วนะครับผมในเชิงการประสานงานและให้ความช่วยเหลือทั้งนี้ปากีสถานยังเป็นเพียงแค่1ใน3ของประเทศที่ให้การยอมรับรัฐบาลตาลิบันอย่างเป็นทางการและให้ค่ากลุ่มตาลิบันเนี่ยเท่ากับว่าพวกเขาเป็นผู้นำรัฐบาลอัฟกานิสถานบนเวทีโลกแม้ทางรัฐบาลปากีสถานเนี่ยจะออกมาปฏิเสธข้อมูลทั้งหมดก็ตามแต่นะว่าให้การสนับสนุนทางด้านการทหารแก่กลุ่มตาลิบันที่ผ่านมานะครับผมและผลที่ตามมาวันนี้ก็เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าหลังจากที่พวกเขาสนับสนุนกลุ่มตาลิบันหรือกลุ่มก่อการร้ายอื่นๆให้ถือกำเนิดขึ้นปัจจุบันนี้ปากีสถานถูกขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีสถานการณ์การโจมตีเกิดขึ้นอย่างทั่วทุกมุมของประเทศจนถูกจัดอันดับไว้ในดัชนีการก่อการร้ายจากการประเมินของประเทศต่างๆทั่วโลกพิจารณาให้ปากีสถานเป็นอันดับที่2ของโลกเลยนะที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายสร้างสถานการณ์โจมตีมากที่สุดโดยในช่วงของต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีการรายงานว่ากองกำลังของกลุ่มตาลิบันได้เกิดการยิงปะทะกันในหลายพื้นที่ตามภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศปากีสถานเริ่มมาเนี่ยปะทะกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมตั้งแต่วันที่4ตุลาคมเพื่อเป็นการตอบโต้ตามที่กลุ่มตาลิบันกล่าวอ้างว่าปากีสถานได้ทิ้งระเบิดหวังจะสังหารผู้นำกลุ่มก่อการร้าย TTP นายมูติโน ลาลีเมซุสในกรุงคาบูซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของกลุ่ม TTP หรือเตลิกอีตาลิบันปากีสถานหรือ TTP โดยปากีสถานเชื่อว่าชายผู้นี้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งล่าสุดจนทำให้มีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของปากีสถานเสียชีวิตรวมกันไปมากถึงกว่า 20 รายและในวันที่ 11 ตุลาคมสถานการณ์ก็เริ่มบานปลายมากยิ่งขึ้นการปะทะของทั้งสองฝ่ายกองทัพปากีสถานเริ่มมีการโจมตีจุดด่านตรวจของกลุ่มตาลิบันในอัฟกานิสถานซึ่งมีรายงานว่าปะทะกันอย่างดุเดือดมากถึงกว่า 6 จุดตามแนวชายแดนนะและอาจจะสูงสุดตามการรายงานของสื่ออย่างทวิตเตอร์เดิมได้มีคลิปวิดีโอเผยแพร่ขณะที่กองทัพปากีสถานได้มีการยิงปืนใหญ่ลากจูงนะครับผมรวมถึงปืนกลหนักนะยิงเข้าถล่มฐานที่มั่นของกลุ่มตาลิบันไปยังประเทศอัฟกานิสถานส่งผลให้ท้องฟ้าในยามค่ำคืนเนี่ยสว่างไสวเลยแหละมืดกลับเป็นเช้าและทางนี้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในขณะที่ทหารของกองทัพปากีสถานคนหนึ่งนะ ได้ตรวจยึดอาวุธเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมไทย 56 ที่ผลิตในประเทศจีนและยังมีกล้องมองทางไกลและอุปกรณ์ประกอบปืนอย่างครบครันเลยทีเดียว นี่ก็น่าจะมองเหมือนกันนะครับผมเพราะอาวุธปืนเหล่านี้เนี่ยเป็นของใหม่และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมว่าปากีสถานเนี่ยเป็นพันธมิตรกับจีนที่เหนียวแน่นมากที่สุดแต่แบบนี้เนี่ยเมื่อไปเจออาวุธยุคใหม่จากจีนในมือตาลิบันคงต้องมีการคิดหนักกันบ้างแล้วนะรู้สึกว่าช่วงนี้จีนจะมีการสนับสนุนอาวุธหรืออาจจะเรียกว่าเป็นการขายก็ได้นะครับผมให้กับกลุ่มก่อการร้ายทั้งในเอเชียและแอฟริกาเป็นจำนวนมากรวมถึงที่มีการตราหน้าไปสุดก็คงจะเป็นสงครามไทยกับกัมพูชาครั้งล่าสุดที่มีการรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงของไทยว่าจีนได้มีการส่งมอบอาวุธในช่วงระยะเวลาที่มีการปะทะกันระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชาด้วยแม้จะกล่าวอ้างว่าเป็นอาวุธล็อตดั้งเดิมที่มีการสั่งซื้อไว้นานแล้วก็ตามเถอะนะและอีกฝากฝั่งหนึ่งกลุ่มก่อการร้าย TTP ยังได้มีการเผยแพร่ช่วงจังหวะขณะที่พวกเขาซุ่มโจมตียานยนต์โดยอ้างว่าเป็นของกองทัพปากีสถานที่เกิดขึ้นในแคว้นบาจาอูโดยพวกเขาได้มีการยิง RPG เข้าโจมตีรถของทหารปากีสถานและยิงถล่มด้วยปืนกลไรเฟิลต่างๆนานาจนทำให้รถของทหารปากีสถานระเบิดเป็นไฟลุกอย่างที่เห็นแหละนะโดยจากการปะทะกันครั้งล่าสุดนี้สื่อที่เป็นทางการของปากีสถานรายงานว่าได้ทำให้ทหารเสียชีวิต 23 นายและบาดเจ็บราว 29 คนขณะที่สื่ออื่นๆรายงานไปในทิศทางเดียวกันนะสำหรับตัวเลขของผู้เสียชีวิตซึ่งทางกองทัพปากีสถานเนี่ยได้มีการเผยแพร่รูปภาพผู้เสียชีวิตด้วยซึ่งผมก็เอามาขึ้นรูปได้อยู่นะสำหรับในคลิปแต่หากเป็นฝั่งของอัฟกานิสถานเนี่ยตาลิบันซาบินฮุนเลาะมูจาฮิดโฆษกกลุ่มตาลิบันอ้างว่าได้สังหารทหารปากีสถานไปมากถึงกว่า 58 นายหรือราว 2 เท่าจากที่สื่อปากีสถานได้มีการรายงานเอาไว้แต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันอย่างอิสระได้นะครับผมส่วนความสูญเสียของฝั่งอัฟกานิสถานกองทัพปากีสถานได้รายงานว่าพวกเขานั้นได้สังหารกลุ่มตาลิบันและนักรบอื่นๆเนี่ยไปยอดรวมราว 200 รายจากการปะทะกันบริเวณชายแดนและพวกเขายังได้ทำลายโครงสร้างด้านพื้นฐานของค่ายที่มั่นและสำนักงานใหญ่ของกลุ่มตาลิบันตามแนวตะเข็บชายแดนด้วยและสื่อโทรทัศน์ที่เป็นทางการของปากีสถานแสดงให้เห็นรูปภาพของนักรบตาลิบันที่ถูกคุมตัวอยู่ในเมืองคูลัมประเทศอัฟกานิสถานและแสดงให้เห็นว่าทหารปากีสถานได้เผาทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มตาลิบันหลายแห่งด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่ายที่มีชื่อว่ามโนจาบ้าค่ายจันดูซ่าค่ายเติร์กเมนไซและป้อมคาซาอย่างสิ้นซากและได้กล่าวไว้ว่าการโจมตีในครั้งนี้เป็นการโจมตีอย่างแม่นยำและไร้ที่ติของกองทัพปากีสถานแล้วก็ขอขยายความการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะก็อย่างที่เล่าไปตั้งแต่ต้นว่าเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างปากีสถานและปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยมาจากการก่อการร้ายในปากีสถานนั่นเองนะครับผมด้วยกลุ่มก่อการร้ายที่มีชื่อว่า TTP หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกกันติดปากว่ากลุ่มตาลิบันปากีสถานใช้คำเรียงต่อกันแบบนี้เลยนะซึ่งเป็นกลุ่มที่มีคำปฏิญาณตนว่าจะมุ่งทำลายกองทัพปากีสถานนึกว่ามีแต่อิสราเอลนะครับผมที่มีแฟนคลับปากีสถานก็มีแบบนี้ด้วยและต้องการจะแบ่งแยกดินแดนของประเทศปากีสถานโดยตั้งเป็นรัฐอิสลามอีกแห่งหนึ่งทั้งที่ปากีสถานเนี่ยก็เป็นประเทศแห่งอิสลามอยู่แล้วและวิธีการของพวกเขาก็เหมือนกับกลุ่มก่อการร้ายทุกๆที่เลยนั่นก็คือการซุ่มโจมตีกองกำลังทหารการปล้นสะดมการวางกับดักระเบิดทำร้ายพลเรือนแต่ที่นี่เนี่ยจะโหดหน่อยนั่นก็คือพวกเขามีระเบิดฆ่าตัวตายด้วยและครั้งหลังมานี้ถึงขั้นที่ตัวของพวกเขาเนี่ยเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอย่างเช่นล่าสุดการที่ปากีสถานทนไม่ไหวต้องมีการส่งโดรนติดหัวรบระเบิดเข้าไปยังกรุงคาบูเมืองหลวงของอัฟกานิสถานโดยหวังจะกำจัดกลุ่มหัวหน้า TTP ก็คือเหตุการณ์การโจมตีด้วยระเบิดฆ่าตัวตายที่โรงเรียนฝึกอบรมตำรวจในจังหวัดไคเปอร์ปันตูคาวาซึ่งเป็นจุดที่ติดกับประเทศอัฟกานิสถานเลยนะและจังหวัดนี้เนี่ยของปากีสถานยังถูกขนานนามว่าเป็นที่มั่วสุมของกลุ่มก่อการร้ายหลายกลุ่มด้วยกันและเป็นจุดที่แม้ปากีสถานและตาลิบันจะมีการระดมกองกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่นแต่ก็ไม่พ้นเหตุปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมและมีการไหลรวมตัวเข้ามาของกลุ่มก่อการร้ายโดยเหตุการณ์เนี่ยเหมือนในหนังเลยนะหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดฆ่าตัวตายในโรงเรียนฝึกอบรมตำรวจของปากีสถานปรากฏว่าแค่นั้นยังไม่จบนะครับผมกลุ่มก่อการร้าย TTP เนี่ยยังได้มีการส่งกองกำลังนักรบติดอาวุธของพวกเขาเข้าไปปะทะกับนักเรียนฝึกตำรวจของปากีสถานด้วยโดยระบุว่ามีการยิงต่อสู้กันนานถึงกว่า6ชั่วโมงเลยทีเดียวก่อนที่ในที่สุดด้วยจำนวนคนที่เยอะกว่าของปากีสถานพวกเขาจะเอาชนะกลุ่ม TTP ไปได้แต่ก็ต้องมีการสังเวยว่าที่ตำรวจไปแล้วมากถึงกว่า7ชีวิตและบาดเจ็บอีกกว่า13นายโดยในช่วงของจังหวะการโจมตีได้มีทหารและตำรวจพร้อมครูผู้ฝึกสอนเนี่ยอยู่ภายในโรงเรียนฝึกอบรมตำรวจราว200ชีวิตเหมือนกับในหนังเลยนะเนี่ยจะว่าไปว่ามานะครับผมยังไม่รวมเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆอีกที่กลุ่ม TTP มีการดักซุ่มโจมตีขบวนรถของทหารปากีสถานใกล้บริเวณแนวพรมแดนปากีสถานด้วยอย่างเช่นในวันที่8ตุลาคมที่ผ่านมามาทำให้ทหาร2จาก9นายเสียชีวิตและด้วยสถานการณ์การโจมตีที่หนักข้อมากยิ่งขึ้นทุกวันบวกกับสถิติที่กองทัพปากีสถานออกมาระบุว่านับตั้งแต่ปี 2025 มาจนถึงกลางเดือนกันยายนประเทศปากีสถานถูกกลุ่มก่อการร้ายต่างๆนะมุ่งเป้าเข้าโจมตีไปแล้วมากถึงกว่า 10,000 ครั้งและในจำนวนนี้ได้สังหารผู้ก่อการร้ายไปแล้ว970 คนแต่แน่นอนแม้กลุ่มก่อการร้ายจะเสียชีวิตเป็นจำนวนมากแต่พลเรือนผู้บริสุทธิ์รวมถึงทหารก็เสียชีวิตไปมากถึงกว่า311 นายและนี่ยังไม่รวมเจ้าหน้าที่ตำรวจอีก73 นายที่เสียชีวิตไปนะครับผมจุดนี้นี่เองเลยทำอิสลามาบัดประกาศตอบโต้ส่งโดรนเข้าไปทิ้งระเบิดยังใจกลางเมืองคาบูเมืองหลวงของปากีสถานและกลุ่มตาลิบันก็ระบุว่าการโจมตีในลักษณะนี้เนี่ยนี่ถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างโจ่งแจ้งจนทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเกิดการปะทะกันในรอบครั้งล่าสุดนี้แหละนะและก็มีข่าวลือว่ากลุ่มตาลิบันเนี่ยเป็นฝ่ายตอบโต้โจมตีกองทัพปากีสถานก่อนด้วยในเขตแนวชายแดนจนในช่วงแรกๆเนี่ยกลุ่มตาลิบันสามารถยึดค่ายทหารป้อมปราการของปากีสถานไปได้จำนวน4แห่งด้วยกันและยึดกลับไปได้ตามการรายงานข่าวระบุว่ามากถึงกว่า19จุดที่กลุ่มตาลิบันสูญเสียให้แก่กองทัพปากีสถานนั่นแหละนะ